ลองดูซิโจทย์นี้ ให้ตรงนี้มาเนาะ เอ บี เท่ากับหนึ่ง และ เอ ซี เท่ากับสาม ก็จะหาได้ว่า บี ซี เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม เออ โดยเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัส แต่ว่าเขาอยากทราบรัศมีของวงกลมเนาะ ซึ่งตรงนี้คือเป็นให้เป็น O แล้วกัน ก็คือหาตรงนี้ โอ บี ดังนั้นกำลังมองว่าอาจจะต้องลากเส้นเพิ่ม ดูดิ ถ้าลากเส้นอย่างนี้ล่ะ พอเรารู้สมบัติแล้วเนาะ ถ้าเป็นตรงนี้มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉาก ลองให้ตรงนี้เป็นจุด D ทีนี้เราก็อาจจะสามารถก็จะมีสามเหลี่ยมใช่ไหม A B C ตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหม เอ บี เท่ากับหนึ่ง เอ ซี เท่ากับสาม แล้วก็เป็นสามเหลี่ยม เอ่อ บี ซี ดี เนาะ ไหนลองดูดิ ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันหรือเปล่า ขอนิดนึงมันก็จะมี B ตรงนี้เนาะ ที่เป็นมุมฉากก็จะเป็นมุม C ใช่ไหม แล้วตรงนี้จะเป็น D ซึ่ง ดี บี ตรงนี้ก็จะเท่ากับ สอง อาร์ คือรัศมีนั่นเอง และ บี ซี เราก็จะรู้เนาะ เพราะ บี ซี ก็จะตรงนี้เท่ากันใช่ไหม บี ซี ก็จะเท่ากับ บี ซี กำลังสองก็เท่ากับ สามกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง เท่ากับ เอ่อ สิบ ใช่ไหม ดังนั้น บี ซี ก็เท่ากับ square root สิบ ตรงนี้เท่ากับ square root สิบ อันนี้ก็เท่ากับ square root สิบ ซึ่ง B กับ B ตรงนี้มุม มุมเดียวกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายได้เลยเนาะ เพราะมีมุม มุม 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 เท่ากัน ใช่ไหม มีมุมตรงนี้เท่ากัน แล้วก็มีมุมฉากเท่ากัน แสดงว่าสองอันนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้าย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะหา สอง อาร์ ได้เลย เนาะ เราก็จะได้เป็น บี ซี ตรงนี้หารด้วย เอ บี ก็จะเท่ากับ บี ดี หารด้วย บี ซี เนาะได้เป็น บี ซี ตรงนี้ก็จะเป็น square root สิบ เนาะ หารด้วย เอ บี ก็คือหารด้วย หนึ่ง จะเท่ากับ สอง อาร์ ส่วนด้วย บี ซี คือ square root สิบ เดี๋ยวขอไฮไลท์ให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดๆว่ามันคือตรงไหนนะคะนี่ บี ซี คืออันนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ บี ซี บี ดี นะ อันนี้ บี ดี กับอันนี้ บี ซี คือตัวนี้ ก็จะเท่ากับนี่เนาะ บี ซี อันนี้ หารด้วย เอ บี เนาะ เอ บี นะ หลักการของสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ มันจะเป็นสัดส่วนกัน ดังนั้นก็ได้เป็น มันก็จะหา สอง อาร์ ได้แล้ว สอง อาร์ เท่ากับ square root สิบ คูณ square root สิบ เท่ากับ สิบ ดังนั้น r เดียวก็จะเท่ากับ สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า ก็ได้ ห้า ห้า เซนติเมตร คือคำตอบค่ะ